<laughs> ทำตามสบาย ใส่กล่องคันเร่งมาจากไหนนะพี่
จากพี่หนุ่ยครับอยู่ในเนี้ย
หน่วยเปอร์
ของครับหนุ่ยเป๋อ
อ๋อครับพี่ ก็มาไล่เฟืองท้าย
ครับผม
ให้ขับดีขับสนุก <laughs> ขึ้นกว่าเดิมเยอะ
แต่มันเบาอ่ะพี่
<laughs> บอกแล้วพี่เบาพี่
เฮ้ย จริงเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
เบารถเบาเลยพี่
มันแตะนิดเดียว
ใช่ครับ
นี่ผมเปิดหมวดหนึ่งแล้วผมไม่ได้เปิดหมวดสอง
<laughs> ขนาดโหมดหนึ่งนะ
เฮ้ย แปลก โอ้มันคนละเรื่องเลย
ครับพี่
นี่ยังอะไรไม่อะไรเลยแค่วางเท้าหน่อยนึง
ครับมันจะไปอย่างเดียวมั้ยพี่ปื๊ดปื๊ดเลย
เดี๋ยวผมเอาหมวดสองแล้วครับ
ครับ
เผื่อ
โอ้ ยังรู้แล้วเนาะ
แปลกขนาดนี้เลย
<laughs>
ไม่ได้ว่าอวยเลยนะความรู้สึกมัน แบบมาเต็มๆ
ครับพี่ ประหยัดโคตร
ปกติหนึ่งปุ๊บมันเพราะผมไม่
ครับ
ใส่เกียร์ออโต้ไม่พอเวลาแล้วมันจะเหมือนมันอืด
ครับพี่
ๆนี่พวกมันแตะปุ๊บมันอืด
ขับโคตรสบายอะพี่ ขึ้นโค้งขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงประหยัดด้วยนะ
อ๋อ
ประหยัดเครื่องประหยัดทุกอย่างเลย
วางเท้าหน่อยเดียว อะไรวะ นี่มาแล้วรอบมันจะขึ้นเยอะกว่าเก่าครับ ผมเข้าใจว่าเหมือนรถมอเตอร์ไซค์
เกียร์ออโต้นี่ไล่เฟืองท้ายนี่โห
อันนี้เหมือนเราเพิ่มใช่ไหมพี่
ครับพี่เพิ่ม
อ๋อจาก 41
ครับ
กดได้เลยป่ะ
ครับกดเลยพี่ เห็นไหมเปลี่ยนเกียร์เห็นไหม
มันต่อเกียร์ดีอะ
เออ <laughs> ต่อทุกเกียร์พี่ เห็นไหม
ต่อเกียร์ดีอะ
ครับ
ปกติมันยัง
เออ <laughs> ครับ
อันนี้มัน
นะดูมันเดินดิเดินอย่างเดียว
โอ้แป๊บมา120แล้วอะ
<laughs>
โอ้โห คนละเรื่องเลยพี่ แน่นอนว่ะ เฮ้ย2,000รอบล่อ120
เดินลึกพี่
โอ้ ไม่ผิดหวังไม่ ผิดหวังเลยจริง
ก็ ขับโคตรมันนะพี่ ขับมันขับสนุก
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ครับ
ที่มาหาไหมนี่ ซ้ายขวาตรง
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็ได้พี่ลองยาวๆก็ได้ ลองยาวๆเลย จะได้รู้ <laughs> ว่ามันจะสุดยอดขนาดไหน
นี่ต้องออกไปถนนใหญ่ป่ะครับเนี่ย
<laughs> ครับพี่เดี๋ยวตรงไปเลยครับพี่ไม่รีบเนาะวันนี้เนาะ
ครับครับ
โอเคครับ
แค่มานี่ก็โอเค
ขับสบายไหมล่ะ
ขับสบายมันต่อเกียร์ดี
ครับพี่
มาตอนมันเดิมๆมันไม่ได้ต่อเกียร์ติดแบบนี้ฮะ
ครับ นะรถนี่เบาเลยนะ
ใช่ ถ้าเราไป remap มันก็จะได้
โอ้โห
อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ปื๊ดเลยพี่ <laughs> อารมณ์ก็จะโหด
แต่ว่าถ้าเกิด remap ผมถามแบบคนไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับตรงนี้ถ้าเกิดเรา
โหดกว่านี้ ครับ
remap เราก็ต้องไปแก้วาล์วด้วยพร้อมกัน
ใช่ ใช่แก้ไว้เลยพี่
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือธรรมดาแก้ดีสุด
อ๋อ ถูกใจเลยอะ
ครับ
<laughs> แน่นอน
<laughs> คนละคันเลยเนาะ
รู้งี้มาทำตั้งนานเลยนะ เอาจริงไหมมันดูเอ้ยมันต่อ
<laughs>
มันมามันใช่
ต่อเกียร์มันเลยพี่ มันเลยแหละ
กดมากดมาเลยอะ
แต่ก็พวกรถแข่งพวกอะไรนะ มันสับเกียร์มันอะ
กด กดแล้วมาเลยใช่
ครับ แล้วลดค่าสึกหรอของเกียร์ด้วย ลดค่าแรงบิดลดเยอะพี่ เกียร์ออโต้นี่ขับสบายจริง แล้วมาไล่เฟืองท้ายโอ้ขับสมามันสนุก
พี่ยาวไปกี่กิโลครับเนี่ย
ก็ประมาณ5 โลครับพี่ลองยาวๆได้เลยครับ ไม่มีกล้องพี่
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ครับพี่ ไม่มีใครตามทันแน่นอน <laughs>
เกียร์หกก็ไหลดี
ครับพี่ไหลจนปลายอะพี่ <laughs> ครับ
ปกติมันจะ
มันโอ้กว่าจะมานะกว่าจะเปลี่ยนเกียร์นะ
ตื้อๆมันอะไรนั่นหน่อย ใช่
ตื้อตื้อตื้อหนักเปลือง อย่างเงี้ยมันมาเลยเห็นไหม
ใช่
เหยียบคือเป็นมาเลย โอ้เดินดีจังเลยพี่
โอ้โห คนละเรื่องเลย
<laughs> คนละประเทศนะด้วยนะ
แน่นอน แน่นอนเลย
ครับ
ไม่เสียดายไม่เสียดายเลย
ครับ
ไม่ผิดหวังที่มา
ครับ
เอ๊ะแต่มันเหมือนมีเสียงอะไรฟิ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 
ไหนพี่
ตัวอย่างเดียว
ครับ ถ้าหมดธรรมดานี่โอ้โหปี๊ดแน่นอน
กลัวสับเกียร์ไม่ทันมัน
โอ้โห โคตรเท่เลย
เนี่ยมันเสียงเลยฟิ
เทอร์โบพี่
นะ
ครับ
เสียงฟิ
พี่ลองยกนะ โอ้เทอร์โบครับ
อ่ะ
เสียงลมพี่
เห็นไหม
ครับ
โอ้โหแม่ง มันได้ใจ
<laughs>
โอ้ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลยที่มา
แน่นอนนะ ครับ ครับพี่
คุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้ขับมันจริงนะพี่เนาะ
ขับมันเลย มันตึงเท้าด้วย
ครับ
กดมากดมาเนี่ย
ครับ โอเคนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้ขอบคุณพี่มากที่ให้ลง ครับครับสวัสดีครับ
ครับ